สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการรีวิว แล้วก็อาจจะไม่ได้จัดหมวดหมู่นะครับคุณผู้ชมอาจจะขึ้นทั้งงานวัตถุมงคลแล้วก็ขึ้นทั้งงานต่างประเทศไปด้วยเลยนะครับเนื่องจากว่าสินค้าในร้านตอนนี้เนี่ยมันเคยขึ้นรีวิวก็เยอะแล้วแล้วก็ของใหม่ยังไม่ได้เอามาลงนะครับเนื่องจากว่าวันที่9กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เนี่ยผมจะทำบุญร้านเนาะเดี๋ยวพระต้องมานั่งด้านในนะครับถ้าเกิดเอาของมาลงเนี่ยมันแน่นพื้นที่ไม่พอ ก็เลยโอเคเดี๋ยวหลังวันที่9เราค่อยเอามาลงแบบจัดเต็มแล้วกันนะครับโอเคเนาะถ้าเข้าใจแล้วนะครับ 063-130-5304 ร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านครับ วันนี้ผมขออนุญาตนำพาทุกท่านมาร่วมชมกันอย่างมีความสุขนะครับ กับเจ้าตัวนี้ก่อนเลย นี่คือดาบญี่ปุ่นนะ บอกไว้ก่อนนะครับว่าในร้านของผมเนี่ยเคยนำเล่มนี้เข้ามาแล้ว1รอบตอนนั้นได้มา1เล่ม ก็ย้อนไปเมื่อประมาณเป็นปีแล้วนะครับน่าจะเกือบ2ปีแล้ว ตอนนั้นได้มาจากที่โคราช นะฮะไปหา FC แล้วเขาถือมานะเอามาให้ดูกัน ที่ตอนไปปิดวัตถุมงคลนะเนาะนะครับก็ได้มา1เล่มส่วนเล่มนี้นะครับก็ระหว่างที่ผมกำลังปิดมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์อยู่เนี่ยบังเอิญว่าได้มี ดาบรุ่นนี้นะครับเข้าตานะ ก็เลยได้สอบถามเข้ามานะครับว่าเขาก็ได้มาจากตลาดพระมาอีกทีนะครับเป็นคนแก่ในแผงพระที่เขา ทำเกี่ยวกับของเก่านะเกี่ยวกับ ไอ้ถ้วยถังกะละมังหม้อเก่าๆเตารีดเก่าคือของวัตถุสะสมเนี่ยนะครับเขาก็ไปได้จากตรงนั้นมาอีกที นะรุ่นนี้เล่มนี้เลย นะบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้ไปสั่งมาจากอาลีบาบาจากจีนนะครับผมเป็นคนคำไหนคำนั้นแต่ต้องยอมรับอยู่ข้อหนึ่งว่าในส่วนของงานประเภทของชินกุนโตะนะครับหรือว่างานดาบโบราณวัตถุโบราณเนี่ย ผมไม่ค่อยได้มีความชำนาญมากเท่ากับคนที่เป็นสายตรงนะครับแต่ผม จะถนัดแค่บางรุ่นเท่านั้นนะอย่างรุ่นนี้ขอสักคนหนึ่งแล้วกันที่ดูและชอบจริงๆนะครับดูแล้วโอเคนะ ก็รับได้ส่วนใครที่แบบเฮ้ยอาจารย์แหมมันไปแอบสั่งมาจากอาลีบาบาแล้วมาขายเราหรือเปล่านะครับผมไม่ได้มีสันดานแบบนั้นนะครับบอกไว้ก่อนอันนี้การดักไว้พูดดักไว้เดี๋ยวมันจะมีคนแบบแปลกๆมาอยู่แล้วนะครับมันมีอยู่แล้วนะแต่เราดักไว้ก่อนเลยนะครับผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะครับแล้วไอการที่ผมเนี่ยซื้อเล่มนี้เข้ามาเนี่ยนะครับผม เนี่ยมันมีแค่เล่มเดียว นะกำไรจากสิ่งนี้สิ่งเดียวเนี่ยนะครับมันคงไม่ มากพอที่จะมาทำลายศักดิ์ศรีผมได้หรอกนะครับนะเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าเล่มนี้นะครับได้มาจาก ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะผมไม่ได้ไปปิดมาจากอาลีบาบานะครับบอกไว้ก่อนนะ โอเคนะ ตรงกันนะครับมาทีนี้มาเสพความสุขกันในการรับชมมีดก็คือใน body ของเจ้าชินกุโตะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหล็กหมดเลยครับจะสังเกตได้ว่าตัวหัวน็อตเอยอะไรเอยเนี่ยมันจะมีการเกิดคราบสนิมมันเป็นเหล็กคุณผู้ชม ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงครับมันต้องมีการเกิดสนิมแน่ๆแต่เพียงจะช้าหรือเร็วนะถ้าดูแลดีมันก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ถ้าดูแลไม่ดีมันขึ้นแน่ๆอันนี้พูดไว้เลยนะครับถ้าเป็นเหล็กนะ บอกไว้ก่อนนะครับไม่มีเหล็กตัวไหนที่มันไม่ขึ้นแน่ๆยกเว้นที่จากว่า ไอ้พวกเครื่องยนต์ต่างๆที่เขาทำมากันสนิมนั่นมาอีกเรื่องนึงนะครับบางรุ่นเท่านั้นที่มีการทำกันสนิมนะแต่โดยพื้นฐานทั่วไปมันขึ้นสนิมได้หมดนะครับตัวหมุดเอยอะไรเอยเนี่ยมันเป็น body เหล็กนะครับน้ำหนักที่จับเนี่ยมันค่อนข้างหนักกว่าตัวซามูไรทั่วๆไปด้วยนะครับเนื่องจากอย่างที่บอกไป body มันเป็นเหล็กแล้วเพื่อให้การจับถือเนี่ยมันไม่กระด้างมือนะครับเขาเลยใช้เป็น หนังเอามาหุ้มอีกทีแล้วก็ตอกเป็นกระดุมทองเหลืองมา3จุดตรงนี้เนี่ยผมก็ขัดไปนิดหน่อยให้มันดูแบบเงาๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเท่าที่มาตอนแรกมันเขอะเหลือเกินนะก็เอาน้ำยาเช็ดให้นิดนึงนะครับแต่ในส่วนอื่นผมไม่ได้เช็ดไม่ได้เก็บให้นะเพราะว่าบางคนชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบเก่าๆเลยเนี่ยก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าอันนี้ที่ต้องเก็บเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อบางคนจะแกะออกมาแล้วมันไม่ออกเนี่ยผมก็ลงน้ำยาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยนะ ลงน้ำยาไว้ให้นะครับเผื่อบางทีแบบอยากจะแกะมาดูเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นคราบเลยคุณผู้ชมเนี่ย เป็นคราบเป็นอะไรเนี่ยนี่ นะเป็นคราบเป็นอะไรเนี่ย นะ ก็ดูเอาตามเหมาะสมนะครับคุณผู้ชมนะไม่ได้ยัดเยียดอะไรแต่ว่าเอามาให้ดูเป็นความรู้แล้วกันนะว่าชินกุโตะมันหน้าตาแบบนี้ทีนี้ในชินกุโตะเนี่ยมันเป็นดาบที่เขาเอาไว้ใช้กันกับทหารญี่ปุ่นเพื่อเป็นการอวยยศหรือว่าเพื่อเป็นการแบบบ่งบอกว่าทหารเนี่ยนะครับยศอะไรนะจะมีตั้งแต่ชั้นประทวนชั้นสัญญาบัตรแล้วก็ทหารยศชั้นสูงๆต่างๆที่เป็นยศพิเศษนะครับแต่ว่าเล่มนี้เนี่ยผมได้เข้าไปดูในการ translate แล้วก็ไปดูในบล็อกนะครับของญี่ปุ่นที่เขามีการเขียนเกี่ยวกับดาบชินกุโตะเอาไว้นะครับว่าเล่มนี้เนี่ยมันเป็นดาบของทหารชั้นประทวนนะครับก็คือจะเป็นชั้นยศเป็นนายสิบพวกจ่าพวกอะไรเงี้ยนะครับที่เขามีให้กันนะณตอนนั้นนะจากข้อมูลบล็อกบางส่วนนะครับซึ่งก็ให้ได้ไม่ละเอียดมากนะครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่ไม่ค่อยมีใครเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะเท่าไหร่นะครับก็เลยต้องไปหาของญี่ปุ่นแล้วก็ translate มานะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ใบเต็มนะครับเป็นร่องเลือดขนาดยาวตรงปลาย มันเป็นปลายแบบตัดเฉียงนะไม่ได้ตัดเฉียงขออภัยมันเป็นทรงปลายมนนะไม่ใช่ตัดเฉียงนะครับเมื่อกี้พูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันเป็นเหล็กหมดเลยนะครับนี่ความยาวเนี่ยไซส์ขนาดพอๆกับวากิซาชินะครับแต่ความหนักนี่เอาเรื่องเลยทีเดียวนะบางคนบอกอาจารย์มันทาชิหลังมาหรือเปล่านะครับก็คือทาชิมันก็ทรงคล้ายๆนี่นะครับแต่เรื่องของการสร้างขึ้นมาแล้วก็วัตถุประสงค์เนี่ยมันใช้งานแตกต่างกันเนาะนะเล่มนี้จบที่ 6,000 บาทนะครับใครอยากได้ก็มีเล่มเดียวครับคุณผู้ชม นะฮะ แล้วก็คุณผู้ชมครับผมฝากไว้เรื่องนึงนะครับก็คือล่าสุดเนี่ยนะครับ มีปกติแล้วเนี่ยมีคนโทรมาอยู่บ่อยครั้งแล้วก็บอกว่าอาจารย์ขอสายน้องแพรหน่อยได้ไหมอยากจะคุยกับน้องแพรอยากจะแบบถามเรื่องมีดเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ผมก็มักจะบอกว่าถ้าเป็นเรื่องมีดเนี่ยผมอยากให้ถามที่ผมหรือว่าแม่มากกว่าเพราะน้องเนี่ยเป็นเด็กใหม่ที่ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรนะครับซึ่งโอเคบางคนก็เข้าใจได้เพราะว่าบางทีก็เห็นน้องแพรไลฟ์สดอย่างเงี้ยนะครับนะเขาก็อยากจะสอบถามอะไรเงี้ย คนที่จะเป็นลูกค้าเนี่ยก็โอเคไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่บางคนเข้ามาเชิงลักษณะคุกคามคือแบบโอ้ชื่นชอบน้องมากเลยอยากจะมีช่องทางติดต่ออยากคุยกับน้องเผื่อจะได้แบบสานสัมพันธ์ไปกินข้าวอะไรเงี้ยคือ ต้องขอโทษด้วยนะครับต้องขอโทษด้วยถ้ามาลักษณะนั้นผมบอกให้แม่คือปัดไม่รับเลยนะครับ ต้องเข้าใจนะครับว่าแม่น้องเขาอุตส่าห์แบบให้น้องมาทำงานกับผมอะ แล้วผมในที่นี้นะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชาวบ้านให้ความนับถือในส่วนหนึ่งครับเพราะว่าผมเองก็วางตัวที่เหมาะสมนะครับมากพอแล้วผมก็ช่วยเหลือคนไปเยอะมากๆชาวบ้านก็ให้ความนับถือแล้วถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงๆแล้วผมทำให้ น้องเสื่อมเสียในการมาทำงานกับผมแล้วเป็นแบบนั้นนะฮะ ผมคงจะดูไม่ดีนะฮะชื่อเสียงที่ทำมามันคงจะพังปนปี้เพราะฉะนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าจะเชิงชู้สาวอะไรกับน้องเนี่ยนะครับ ผมจะติดต่อผ่านผมไม่มีทางให้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปเจอกันเองอะไรเองเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งผมจะไม่ยุ่ง ผมไม่ยุ่งเลยนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันเป็นชื่อเสียงของสิ่งที่ผมทำมาด้วยนะครับนะมันเป็นจรรยาบรรณด้วยส่วนพี่ๆท่านใดที่แบบเข้าไปแซวเล่นในไลฟ์สดไม่มีปัญหาเลยครับทำได้น้องชอบอย่างนั้นน่ะสนุกสนานน้องชอบ นะน้องชอบเลยสนุกสนานเลยนะฮะ แบบนั้นน้องชอบนะไม่มีปัญหาเพราะว่ามันโจ่งแจ้งมันไม่ได้คุกคามมันสนุกมัน entertain เนี่ยพี่ๆหลายคนก็ทำให้ดูแล้วว่าคอมเมนต์แบบนั้นเนี่ยมันน่ารักมันนิสัยดีมันโอเคมันอิ่มเอมไปด้วยบรรยากาศที่มีความสุขแบบนั้นโอเคเลยนะครับนะยังไงก็ ฝากน้องแพรไว้ด้วยกันนะสอนน้องด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องมีดนะสำหรับพี่ๆเก่งๆนะครับถ้าอยากรู้เรื่องมีดถามผมได้เลยนะหรือถามคุณแม่ก็ได้นะครับ มาดูเล่มนี้กันหน่อยดีกว่า หลายคนบอกว่าอาจารย์เล่มนี้คืออะไรเนี่ยมาใหม่เนี่ยนะไม่เคยเห็นกันมาก่อนเลย นะรุ่นนี้เล่มนี้คือเป็นมีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน เป็นวาระฉลองอายุวัฒนมงคล100 ปีแต่ว่าตัวมีดเล่มนี้เนี่ยมีชื่อรุ่นว่า มีดหมอมงคลบารมี100 ปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม นี่ ในรุ่นของมงคลบารมี100 ปีเนี่ยจะมีแค่ไซส์ขนาดเดียวก็คือจะเป็นขนาดใบมีด5 นิ้วความยาวโดยรวมเนี่ยจะมี 9.5 นิ้วนะครับสัญลักษณ์ลายตอกของเขาเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ลายมังกรนะขออนุญาตหลวงพ่อนะครับในการ เผยแผ่พุทธศิลป์นะครับมาดูกันครับเป็นลายมังกรแบบนี้ นะจะเป็นรุ่นนี้ โดยให้ความหมายคือจะเป็นมังกรที่เป็นสัญลักษณ์แห่งเมืองสี่แควนะครับเพราะว่าหลวงพ่อพัฒน์ท่านเนี่ยก็ได้เป็นเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควตามคำที่ชาวบ้านผู้นับถือเนี่ยให้นิยามกันแบบนั้นนะครับ แล้วในส่วนของรุ่นนี้เล่มนี้เนี่ยจะมีความพิเศษก็คือมีการจัดสร้างเนี่ยในจำนวนจำกัด นะ เล่มนี้มีการจัดสร้างอยู่200เล่มต่อโค้ดเลขตั้งแต่1ถึง200นะด้ามเนี่ยจะเป็นการแกะสลักซึ่งจะแตกต่างกับอีกรุ่นหนึ่งจะมีการสร้างอยู่ประมาณ 1,200 เล่ม ในเล่มนั้นเนี่ยด้ามจะเป็นด้ามตัดแบบธรรมดาเป็นไม้มะค่าแต้นะขออภัยเป็นไม้มะค่าดำนะจะตอกเลขโค้ดตั้งแต่1ถึง 1,200 สำหรับในรุ่นนี้นะครับทีนี้เนี่ยมันจะมีพิเศษอีกบางส่วนก็คือจะเป็นรุ่นแจกกรรมการซึ่งผมจะได้มาอีก3เล่ม อันนั้นจะมีการจัดสร้างอยู่นะครับน่าจะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณไม่เกิน19 18 19เล่มไม่เกินนั้นนะครับผมแต่ว่าในรุ่นแจกกรรมการเนี่ยจะเป็น หลักๆนะครับที่เห็นเลยนะที่เห็นนะจะมี9เล่ม แล้วก็จะมี ด้ามที่เป็นด้ามงาช้างฝักไม้โมกตายพายเนี่ยอันนั้นอ่ะผมได้มา3เล่มเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีนะครับ อันนั้นอ่ะราคาจะเบากว่าเล่มนี้แปลกไหมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเหตุผลเพราะอะไรนะครับแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่หลวงพ่อท่านน่ะได้สร้างไว้ให้พระเถระทั้งหมด9เล่มนะซึ่งในพิธีปลุกเสกเนี่ยจะมีพระเถระมาปลุกเสกทั้งหมด9เกจินะฮะแล้วก็จะเป็น ปลุกเสก2วาระด้วยในรุ่นนี้นะหลวงพ่อที่มาปลุกเสกเนี่ยก็จะมีณวันนั้นเป็นสมเด็จพุทธจารย์วัดไตรมิตรนะครับเป็นประธานในพิธีณวันนั้นนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อพัฒน์ท่านเป็นผู้ร่วมปลุกเสกด้วยหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะฮะ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ นะรู้จักกันใช่ไหมฮะหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่อยู่โคราชนะครับมาด้วย เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณนะหลวงพ่อบุญมาวัดเขาแก้วทองโอ้โหดังๆทั้งนั้นนะฮะ นะแล้วก็จะมีหลวงพ่ออยู่วัด อะไรนะวัดมณีชนขันนะ ชนละขันนะแต่ผมจำชื่อไม่ต้องขออภัยด้วยนะต้องขออภัยด้วยบางทีแบบจำไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วมีหลวงพ่อวิชัยนะฮะ วัดหัวเด่นแล้วก็จะมีหลวงพ่อสมนึกนะแล้วก็จะมีพระอาจารย์อัดนะหลวงพ่อมหานครนะบางท่านเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้รู้เกียรติศัพท์ชื่อเสียงเรียงนามแต่ถ้าองค์ดังๆเนี่ยจะรู้จักนะครับในสายโซนเนี้ยที่ผมเล่นนะ จะมี9ท่านเอาง่ายๆคือมี9ท่านณวันนั้นนะครับเนาะอ่ะ รวมๆแล้วเนี่ยในมีดหมอชุดนี้นะครับ ที่บอกไปมี200เล่มด้ามตัดอีก 1,200 เล่มนะครับแล้วทำแจกด้วยเนี่ยมีราวประมาณสัก 1,418 เล่มนะครับเท่าที่ดูนะบอกไว้ก่อนเผื่อใครไปเจอโค้ดที่แปลกๆมากกว่านี้เนี่ยจะได้รู้เก๊มาแล้วจ้าอะไรจะได้รู้นะฮะ ในรุ่นนี้เนี่ย ค่อยๆดูความพิเศษนะครับ ถามว่าทำไมรุ่นนี้มีการจัดสร้างอยู่200เล่มแต่ราคาปล่อยนะอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับเล่มนี้อยู่ที่ 7,000 บาทนะ ซึ่งราคาผมว่าผมสมน้ำสมเนื้อที่สุดแล้วนะครับเล่มนี้นะ 7,000 บาทแต่รุ่นที่เป็นของกรรมการสร้างน้อยกว่านะผมได้มาเนี่ยรุ่นนั้นปล่อยอยู่ 6,000 บาทเป็นด้ามไม้โมกนะ ด้ามและฝักเป็นด้ามไม้โมก เป็นไม้โมกตายพลายด้วยนะครับการจะสร้างน้อยกว่านี้เยอะมากทำไมถามว่าราคาถึงไม่แรงเพราะหนึ่งคือตลาดเขามีการวนเล่มนั้นน้อยมากนะครับเล่มนั้นน้อยมากเดี๋ยวให้ดูดีกว่านะครับจะได้อันนี้เข้าใจนะ รุ่นนี้นะครับ คือมันมีการสร้างที่น้อยมากนะอันนี้เขาแจกกรรมการวัดนะมันจะมีอยู่19เล่มเขาสร้างไว้น้อยมากๆนะครับ นะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะฮะเต็มๆนี่นะนี่ เขาสร้างไว้น้อยมาก มันเลยกลายเป็นว่าอ๋อในเมื่อสร้างมาน้อยใช่ไหม มันไม่มีวนในตลาด ราคามันก็เลยไม่ได้มีการถูกดันขึ้นมานะมันก็เลยอยู่ราวๆประมาณ 6,000 นะเล่มนั้น แต่เล่มนี้เนี่ยมันมีวนอยู่ในตลาดพระถึง200เล่มก็จะวนกันไปใครสนใจก็วนไปวนมาราคาก็มีการขยับไปขยับมาจนเคลื่อนมาถึงราคาที่ 7,000 นะครับบางคนไป 8,000 9,000 ก็มีสำหรับรุ่นนี้เล่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของหลักการตลาดและ demand supply นะครับเล่าให้ฟังแบบนี้นะถัดมานะครับในมวลสารเนี่ย รุ่นนี้มวลสารจะเป็นเส้นเกศาชันหมากหลวงพ่อพัฒน์นะครับดินเจ็ดป่าช้าดินเจ็ดโบสถ์ แล้วก็เศษชายจีวรหลวงพ่อพัฒน์ ผงพระศรีวลีและก็ ผงพระพิมพ์ต่างๆเนาะผงเหล็กน้ำพีผงแร่เหล็กไหลผงเขี้ยวเสือผงงาช้าง ผงกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะฮะ แร่ขาวสมโพธิข้าวตอกพระร่วงนะแร่เขียวแก้วหนุมานแล้วก็มีอีกหลายอย่างนะที่ปนๆเข้าไป นะใบมีดเนี่ยเป็นทองเหลืองจากการหล่อหลวงพ่อพัฒน์ที่เป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่ประดิษฐานอยู่วัดห้วยด้วนหลายท่านไปวัดห้วยด้วนจะเห็นนะครับก็คือนี่แหละทองแดงอันนี้แหละนะครับผมที่เป็นทองแดงที่ใช้ในการหล่ออันนั้น หล่อองค์หลวงพ่อพัฒน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นี่นะทีนี้มาดูความสวยงามนะครับโอ้วันนี้ค่อนข้างไปแต่ละรายการนี่ช้ามากนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นยันมินะฮะ ยันมิ นะฮะ ถัดมานะจะเป็นยันมังกรนะครับแล้วผมลองตีกล้องให้ดูนะครับนี่ จะสังเกตเห็นได้ว่ามียันโค้ดพัดอยู่เห็นไหมฮะ โค้ดพอแล้วก็จะมี เป็นเหมือนลักษณะเหมือนเก้ายอดนะฮะเป็นมังกรนะครับนะ มีหัวใจธาตุ นี่แล้วก็เล่มนี้เป็นเล่มที่190นะครับผม รุ่นนี้จะมีการต่อโค้ดเป็นปุญญากาโมเป็นลายเซ็นของพ่อนะครับอันนี้คือจุดที่เก๊แท้นะครับดูตรงนี้ได้ ปุญญากาโมตรงนี้สามารถบอกได้นะครับ นะยันต่างๆองค์ประกอบครบถ้วนเนาะนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง มีกระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับนะ มงคลบารมี100ปีนะแก้ว3ประการมะอาอุพระพุทธธรรมพระสงฆ์นะ ยันใบพัดนะครบถ้วนนะครับด้ามเนี่ยแกะ นะอันนี้องค์หลวงพ่อพัดนะครับเป็นไม้แกะเนาะนะมีซุ้มให้ด้วย นะรู้สึกไหมร้อนๆมือนะแล้วก็นะนี่ครับ เนี่ยแกะลายเหมือนกันนะ ก็เล่มนี้จบที่ 7,000 นะครับ 7,000 บาท ประมาณนี้ แล้วก็ ในส่วนของ รุ่นที่เล่มละ 7,000 เล่มเล็กนี่เหมือนกันยังไม่มีใครปิดเข้าไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะให้ข้อมูลไปแล้วชอบถูกใจก็มานะจำนวนการสร้างน้อยๆนี่แหละนะครับดีนักแล เป็น rare item นะครับหรือว่าจะเอางานเททองนี่นะ จริงๆงานเททองเนี่ยถ้าไปได้นะครับก็จะดีไม่ใช่น้อยเพราะผมก็ จะได้มีทุนมาหมุนเนาะเพราะเล่มนึงแพงมากนะครับเล่มต้อง 9,000 นะ จะผมอะ ปล่อยไม่เก่งเท่าเขาบางคนปล่อยไปหมื่นกว่าปล่อยได้นะ ปล่อยไปหมื่นกว่าปล่อยไป 13,000 14,000 ปล่อยได้นะผม 9,000 ยังไปไม่ได้แสดงว่า ผมยังไม่เก่งมากพอนะที่จะให้ข้อมูลได้เยอะกว่านี้นะเพราะว่าที่ให้ไปก็เต็มแม็กที่สุดแล้วนะครับ สำหรับรุ่นนี้เล่มนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าใครปิดรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นการขอบคุณมากๆเนาะเดี๋ยวผมแถม ที่สมน้ำสมเนื้อไปให้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่า จริงๆเลยนะครับคือมันนอกจากจะไม่ได้กำไรแล้วทุนยังจมตรงนี้อยู่ด้วยนะก็เลย ต้องหาทางระบายออกนะครับเนาะนะอ่ะไม่เป็นไรครับตามความเข้าใจนะครับ นะอ่ะโอเคประมาณนี้เคยเล่าให้ฟังแล้วงานมีดเททองนะครับผม16 นาทีเนาะอ่ะโอเคครับคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับในชุดนี้นะ เดี๋ยว ผมว่านะเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะไลฟ์สดดีกว่า นะวันนี้ใครสนใจชิ้นไหนก็ติดต่อได้นะครับนะ เล่มนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ชนกระดิ่ง นะเล่มนี้ เล่มละ900นะยังอยู่นะครับแล้วก็จะมีเล่มละ 7,000 นะครับถ้าไม่ไลฟ์สดตรงใจจะยากนะ ตั้งแต่จะยากเดี๋ยวผมไลฟ์สดนะ ช่วงเวลาประมาณสัก ไม่เกิน 21 นาฬิกานะครับของวันเนี้ยที่ลงคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดนะครับผมแล้วพบกันเนาะโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม